บ่อาบเสียงขมวลประสานขอใจน้ำกันละกันเด้อ ตอนวันซานเมเพลงในเพลงสลับกันจัดให้เพลงในของบ่ได้ก็สิดีๆไว้นำกันละกันเด้อ ของปารีนางงามเดี๋ยวจัดให้นำกันละกันเด้อต่อลงได้
สวัสดีครับตอนเช้า
ตลาดห้องบ่ได้
ที่ยี่สิบเก้านะ
ขอเพลงนี้ไว้นำกันละกันเด้อ
วันนี้ก็มาฟังเพลงน้องคำหล้านะกำลังซ้อม <laughs> การร้องเพลงเพลงนี้ก็น่าฟังนะ
ทักทายสบายดีเบิดสุขสุขคนนำกันละกันเด้อ สาวหมอลำมันมีคำตามมามีเพื่อนก็คือ น้ำตาว่าที่แม่ยาก็บ่ได้นะ
ฟังให้หายคิดถึงนะครับแต่ละวัน
เป็นศิล
เช้าเช้า
ฝากชีวิตไว้
สายๆนะบางวันก็สายๆ
อยากไล
<laughs> ก็
นั่งไปนอนไปกับรถ
ก็มาฟังกันนะครับ ถือว่าเก็บข่าวมาเล่าสู่ฟังกันแล้วกันนะครับกับ
เอาไปยาวน้ำกันละกันเด้อ
ที่ใครที่มันชาแนล
สวัสดีพี่น้องที่รักไซโนัน้ำกันละกันเด้อ
ฟ งเพลงไปด้วยคุยไปด้วยนะเบาๆนะเป็น background วันนี้ก็ มีข่าวจะมาเล่าสู่ฟังนะครับถือว่าเป็นการสรุปข่าวข้ามวันกันแล้วกัน เล่าสู่ฟังยอดวิวของเพลงซิงเกิลแรกของคำหล้าเพชรละครนะครับ เป็ดน้อยกับกาบเนี่ย เช้านี้ล่าสุดนะก็ ไต่ระดับขึ้นมา เก้าแสนหกหมื่น แล้วนะครับ เก้าแสนหกหมื่น ต้นๆคาดว่าสักไม่น่าจะเกินวันนี้นะ ไม่น่าจะเกินวันนี้เที่ยงคืนวันนี้น่าจะ ไม่ถึงล้านก็ ก็ปิ่มๆนะครับ นะปิ่มๆก็เอาใจช่วย พยายามทุกคนก็ เชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนก็คงจะเอาใจช่วยกันนะครับช่วยแชร์ ช่วยกันแชร์ช่วยกันฟัง จะได้สมหวังซิงเกิลแรกเป็นประวัติศาสตร์ของเพชรลำเพลินด้วยนะ เป็นเพลงแรกของศิลปินในวงที่สามารถไต่ระดับขึ้นไปถึงยอดวิวถึงหนึ่งล้าน ในสิบเอ็ดวันประมาณสิบเอ็ดวัน นะครับก็ถือเป็น ก้าวแรกนะครับก้าวต่อไปของศิลปินคนต่อไปนะอาจจะวันหนึ่งวันหนึ่งล้านก็ได้หรือว่าเป็นผลงานของน้องคำหล้าเองก็ เพลงที่สองนะซิงเกิลที่สองก็อาจจะ หนึ่งวันหนึ่งล้านก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องอนาคตอะไรก็ไม่แน่นอนนะ สำหรับส่วนที่บ้านส่วนที่บ้านนะ พิกัดของผมอยู่เนี่ยวันนี้ฝนยังตกอยู่นะครับฝนยังตกอยู่แต่ว่าก็เบาบางลง ตามภาวะมรสุม ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ บอกไว้ว่าช่วงนี้มรสุมจะเข้านะเมื่อวานก็ทั้งวันยาวจนมาถึงวันนี้นะครับแต่ว่าก็เบาบางนะ ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่ นะวันนี้เรื่องดินฟ้าอากาศนะ ก็สบายหน่อยไม่ร้อนนะครับในช่วงนี้อยู่ไหนก็ได้แต่ว่า อาจจะลำบากในการเดินทางไปมาก็จะจะแฉะนะจะเปียกจะแฉะนะก็ฝากสำหรับคนที่ทำงานมีความจำเป็นจะเดินทาง ก็เตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันฝนไว้ด้วยนะจะเป็นร่มหรือจะเป็นเสื้อกันฝนก็ได้นะ ชาวไร่ชาวนาก็รักษาสุขภาพนะ ส่วนเรื่องหนึ่งนะครับก็ ลุ้นไม่ต่างกันนะก็คือเรื่องการเมือง การเมืองในช่วงนี้เราก็จะเห็นเรื่องวุ่นๆนะ วุ่นๆเรื่องการเมืองก็อะไรก็ยังไม่นิ่งนะการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลนะของเศรษฐา ของท่านนายกเศรษฐานะครับหลังจากได้โปรดเกล้าแล้วก็ ยังไม่ลงตัวเพราะว่าการทำงานกับหลายคนหลายกลุ่มหลายคณะนะครับ ก็ต้องมีการปรับจูนกัน นะ ที่สำคัญในช่วงนี้ก็บทบาทของสื่อนี่ มัน มีอิทธิพลนะต่อการตัดสินใจ สื่อก็ พูดง่ายๆว่าปั่นเพื่อ เรียกยอดวิวเหมือนกัน ถ้าหากว่าการการเมืองนิ่งเมื่อไหร่นะสื่อก็ไม่มีเรื่องที่จะมาทำเรียกยอดวิว ฉะนั้นถ้าหากว่าการเมืองไม่นิ่งมีเรื่องที่จะให้ขุดคุยเรื่องให้ปั่นเนี่ย สื่อเนี่ยจะชอบมาก มีประเด็นสำคัญสำคัญในสื่อชอบมากนั่นก็คือเรื่องการเมือง ความวุ่นวายก็เป็นธรรมดาของ เมืองไทยคนไทยนะครับ ก็ ก็ต้องทำใจนะเกิดในแผ่นดินไทยนะเราโชคดีแล้วล่ะที่เกิดในแผ่นดินไทยนะ อยู่ในร่มโพธิสมภารของ ราชวงศ์ในยุคนี้ก็ราชวงศ์จักรี ตั้งแต่ในหลวงรเก้าจนกระทั่งมาถึง รัชกาลที่สิบทุกวันนี้ก็ยังร่มเย็นอยู่เราเกิดในร่วมสมัยนี้นะครับ ว่าทุกอย่างก็ควรจะดีขึ้นนะ ด้วยบารมีของพระสยามเทวาธิราช นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแก้วมรกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุก ทุกทุกทุกภาคส่วนนะครับก็จะทำให้การเมืองการ เดินทางในชีวิตของคนไทยก็จะดีขึ้น อืม นั่นคือสามเรื่องนะสามเรื่ององค์ประกอบ ในช่วงนี้ ครับว่าอีกคงไม่นานหรอกครับคงสัปดาห์นี้แหละคงได้คณะรัฐมนตรีที่แน่นอนนะครับ ก็วกมาในส่วนของคำหล้า ก็ เมื่อคืนนี้ก็เห็น ไลฟ์สดกับพ่อผู้ใหญ่สายจวด บอกว่าน้องบอกว่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่ายอดวิวนะครับของ เพลงแรกนะครับ หอบฝันข้ามโขงถึงหนึ่งล้าน จะแจกแจกแจกบัตรเข้าชมไลฟ์สดนะ อี พี หก วันที่สองนี้ฟรีนะครับสิบบัตร นะ แล้วก็ ทางผู้ใหญ่บ้านก็จะมีการวิ่งรอบเวทีนะน้องคำหล้าเองก็จะวิ่งจากบ้านคุณย่าไปตามเส้นทางไปถึงนู่นนะสำนักงานวิ่งไปกลับอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็เป็นเรื่องกิจกรรมที่ส่งเสริมการขายพูดง่ายๆอืมส่วน การซ้อมของวงในช่วงนี้กำลังคึกคืนนะครับเพราะเพราะว่าตื่นเต้นกับเวทีใหม่ด้วย <coughs> เวทีใหม่ก็ใหญ่อลังการนะครับ ก็ ก็มารอดูกันวันที่สอง คาดว่าจะทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะ อลังการมากขึ้นนะครับจากเวทีเล็กๆนะครับที่เป็นเวทีก็ประมาณครึ่งหนึ่งวัน เวทีใหญ่ก็ประมาณสองเท่าของเวทีเดิมนะ อืม เบิกเลิก เบิกเลิกเจิมเจิมเวทีใหม่ด้วยการ ไปเชิญ ระดับนักร้องหมอลำระดับบรมครูเลยแหละนะครับของภาคอีสานนกน้อยนะอุไรพร นะวงเสียงอีสานมาเจิมให้ ก็คงจะทำให้ทุกอย่างคึกคืนขึ้น ก็ ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ไปชมก็ไม่เยอะนะครับก็ไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าแต้มนะ นะเพิ่มขึ้นมาจากปกติก็เก้าสิบเก้าแต้มเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบแต้ม ก็ช่วยกัน นะ องค์ประกอบตัวนี้นะครับส่วน เอ่อ เอฟ ซี ในช่วงนี้ที่เข้ามาเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในทุก ทุก YouTube ช่อง YouTube ที่ผมติดตามดูนะ นะก็มีการยอดซับเพิ่มขึ้นทุกช่องนะทุกช่อง แล้วสำหรับช่องเล็กๆของทีคาทีมันทีคาทีมันเองนะครับก็มาไต่ระดับขึ้นมาวันละยี่สิบวันละสิบยี่สิบนะก็ต้องขอบพระคุณ นะครับช่วงนี้ก็ ขึ้นมา แปดร้อยกว่านะครับ ก็เหลืออีกมาประมาณร้อย ร้อยเจ็ด ร้อยแปดสิบนะครับก็จะถึง หนึ่งพัน เป็น บันไดขั้นแรกนะครับของคุณสมบัติ YouTube ที่สามารถจะไลฟ์สดได้ อืมเป็นอีกบันไดหนึ่งก็รอรอลุ้นนะครับก็จะพยายามทำต่อไปเพื่อรอความ เมตตาจาก เอฟ ซี จะช่วยกด <coughs> Subscribe ให้นะยอดซับถึง หนึ่งพัน เสร็จแล้วก็จะมีสิทธิ์ในการไลฟ์สดก็เหตุทุกอย่างก็จะทันเหตุการณ์ขึ้น ในช่วงนี้ก็ต้องอาศัยหยิบข่าวมาเล่าสู่ฟังไปก่อนนะครับ ก็ต้องแสดงความดีใจนะครับกับน้องคำหล้าที่ในช่วงนี้ก็ทุกอย่างก็เริ่มพัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้นจากความแรงใจจากทุกภาคส่วนของ YouTube ทั้งต่างประเทศในประเทศทั้งสองฝั่งโขงนะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ช่วยกันนะครับแล้วก็มีอะไรดีก็สนับสนุนมีอะไรที่จะแก้ไขก็ช่วยกันแนะนำทำให้น้องคำหล้าได้มีการพัฒนาขึ้น เอฟ ซี ก็ดีใจนะครับชื่นใจชอบใจ ก็อย่างเรื่องการวางตัวนะครับการ การวางตัวการพูดจานะครับบางเรื่องอันไหนที่ควรพูดไม่ควรพูดนะครับการฝึกฝนเพิ่มพลังในการที่จะร้องเพลงนะน้องคำหล้าก็พัฒนา องค์ประกอบในการประสานสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานอย่างนี้น้องคำหล้าช่วงนี้พัฒนาขึ้นมากนะ การพูดคุยการพบปะพูดคุยกับ เอฟ ซี ก็ดูดีนะ นะในคลิปหน้านี่เดี๋ยวจะนำความสำเร็จของน้องคำหล้ามาสรุปให้ฟัง นะ อี พี สองนี่ก็มีไมค์ใหม่ได้ใช้นะครับมีไมค์ใหม่ได้ใช้ ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นคงซ้อมการฟิตซ้อมการร้องเพลงต่างๆมีเพลงใหม่ๆนำเสนอนะครับ ในช่วงนี้ทางวงก็คงจะรู้เลยแหละว่า คำหล้าเองถนัดเพลงในสไตล์ไหนนะครับ การร้องระดับไหนเสียงระดับไหนที่มันน่าฟัง ก็มารอดูกันนะครับซิงเกิลแรกจะครบล้านตอนไหน นะครับเอามาช่วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ พักไว้ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันในคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากทีใครกีมันชาแนลนะครับช่วยแชร์ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ